อิมนะคะ วันนี้อิมก็จะมาทดสอบให้ทุกคนได้ดูกันนะคะว่า NPC เนี่ยนะคะเขาก็ จะ ตัวแบบเผยความลับ แก้ปัญหาข้อสงสัยนะ สำหรับ NPC ตัวนี้นะคะ ก็คือ Farmer นะ แก้สงสัยใน V 0.15.0 นะคะ โอเค ว่ามันเข้าได้จริงค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวนะ ใส่ของแป๊บนึง อยากลองอะไรก็คอมเมนต์ มา บอกกันได้นะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ NPC พวกนี้เนี่ยนะคะมันก็จะไม่ได้สามารถปลูกได้แค่ข้าวอย่างเดียวค่ะ แครอท มันฝรั่งอะไรก็ปลูกได้ นะ มันปลูกอะไร เดี๋ยว นะ ทุกคนก็ต้องสงสัยกันอยู่แล้วใช่ปะ มาวันนี้จะแก้ข้อสงสัยให้ เฮ้ยมันมืดว่ะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องปรับหรอก นอน ใส่เตียง ก็แค่นั้น โอเคถ้ามืดก็ใส่เตียงนอน โอเคแล้วก็ปลูกข้าวอย่างนี้นะ ถ้าเขาไม่มีซีดเนี่ยเขาก็จะไม่สามารถปลูกได้เหมือนคนทั่วๆไป เดี๋ยวดูก่อนปิด monster ยังเดี๋ยว NPC ตาย หาเสกยากมากเลยนะเนี่ยกว่าจะสุ่มมันเจอนะ พอไม่อยากได้แบบมันก็สุ่มมาเจอพออยากได้นี่หายากชิบหาย โอเค นอนก่อน ก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้ง โอ้ แถวหนึ่งแล้วใช่ อุ้ย โดน NPC ตึ๊ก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  ตัด มาต่อ ก็จะวิ่งเก็บอย่างเงี้ย ปลูกไม่หยุด ก็จะปลูกสูงๆไป ก็จะเก็บ เกิดเกิดเกิดมา ชอมอตรึตรึตรึนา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  ดู ปลูกปลูก ของตัวอาจจะเต็มและอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราก็ต้องมีกล่องให้เขาด้วย กล่องกล่องกล่อง กล่องกล่องกล่อง กล่องอยู่จะวางไว้ตรงนี้
มากูมายองมึงแล้ว
โอ้ย
ยอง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 
ให้โดน NPC อีกแล้ว เดี๋ยว กล่องอยู่ไหนวะเนี่ย
ฮ้อนอิ่ม
ฮะ
มันร้อน
ชำแหละ